สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะค่อนข้างแปลกหูแปลกตาแปลกสถานที่กันนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้เราอยู่ในห้องทดลองที่บริษัทของเรานะครับ วันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านปุ๋ยนะครับ รบกวนแนะนำตัวกับผู้ชมหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมก้านนะครับนายปริวุฒิดลใจครับเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำบริษัทบัณฑิตเวิลด์ครับผม
ครับวันนี้เราจะมาทดลองอะไรกันครับก้าน
ก็วันนี้นะครับเราจะมีเครื่องวัดค่าธาตุอาหารของปุ๋ยก็คือเราจะวัดวัสดุปรับปรุงดินทั้งห้าตัวในท้องตลาดนะครับ
อ่าไอ้เจ้าเครื่องเนี่ยทำงานยังไงครับ
ก็ตัวเครื่องตัวนี้นะครับมันจะทำงานก็คือน้ำเปล่าในแก้วห้าใบนะครับก็คือน้ำเปล่าเนี่ยมันจะไม่ขึ้นค่าอะไรแต่ถ้าเกิดน้ำเปล่ามันมีการใส่ปุ๋ยหรือมีธาตุอาหารที่อยู่ในน้ำเนี่ยครับ มันจะแสดงไฟขึ้นมาครับผม
นั่นหมายถึงว่าถ้าปุ๋ยตัวไหนที่มีธาตุอาหารสูงไฟก็จะสว่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับวัสดุปรับปรุงดินตัวไหนที่มันมีค่าธาตุอาหารมากมันก็จะสว่างมากส่วนตัวไหนที่มีน้อยมันก็จะสว่างน้อยครับ
อืมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกับน้ำเปล่าก่อนเลยแล้วกันครับ
ได้ครับอันดับแรกนะครับเราก็จะมีสวิตช์ไฟมีหลอดไฟเนาะก็คือเราจะมีทำสวิตช์ไว้กันไฟดูด อันดับแรกเราจะทดลองกับน้ำเปล่าก่อนโอเคนะครับ อ่ะเปิดไฟละ
อืม
อันนี้คือแก้วที่หนึ่งนะครับก็ไม่มีไฟนะ เห็นได้ชัดว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในน้ำเปล่าเนี่ยจะมีไม่มีค่าธาตุอาหารอะไรโอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะทดลองกับตัววัสดุปรับปรุงดินทั้งห้าเจ้าที่ที่การได้บอกไปนะครับ ในปริมาณวัสดุปรับปรุงดินที่เท่ากัน แล้วก็ปริมาณน้ำที่เท่ากันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวัสดุปรับปรุงดินตัวไหนที่ปล่อยธาตุอาหาร หรือว่ามีธาตุอาหารมากน้อยกว่ากัน
ครับผมก็จากตัวแรกนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าสีของแต่ละตัวมันค่อนข้างต่างกันนะครับก็คือมันแล้วแต่ละโรงงานแล้วก็แล้วแต่วัตถุดิบที่แต่ละโรงงานนำมาทำขึ้นมานะครับครับผมอ่ะเราเริ่มจากแก้วแรกก่อนตัวอย่างแรกนะครับ
คนนานไหมครับกัน
ก็สักพักหนึ่งครับ อ่ะโอเคแล้วล่ะครับ
โอเคแล้วเนาะ
ก็คือเราจะเริ่มการทดลองตัวอย่างแรกนะครับอ่ะเริ่มกันเลยจุ่มลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ เปิดไฟ
อืม ไฟขึ้นมาแล้ว
พัตเตอร์คิดว่าไงครับ
ก็ค่อนข้างสว่างขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าแต่ว่าก็ยังไม่สว่างมากนะครับ
ครับก็คือมันค่อยๆปลดปล่อยครับหรือมันค่อยๆละลาย
อืม
ประมาณนี้ตัวอย่างที่สองนะครับ
โอเค ใส่เลยนะ
ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย
อืมตัวนี้ละลายเร็วมาก
ครับผมอ่ะพอละถ้าละลายก็พอแล้วล่ะครับ มันก็จะอยู่ที่แต่ละโรงงานเขาทำให้มัน ละลายเร็วละลายช้ายังไงก็แล้วแต่แต่ละโรงงานนะครับ อ่ะตัวนี้เราจะมาทดสอบตัวที่สองกันเปิดไฟเลยนะครับ
เบากว่าตัวแรกอีกนะครับ
เบากว่าใช่ไหมครับ
เบากว่าเยอะเลยครับแต่ว่าตัวแรกตัวแรกมันจะค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่า
อ่าครับ ใช่ครับเพราะว่ามันค่อยๆละลาย
แต่ว่าตัวนี้รู้สึกจะสว่างเท่าเดิมตลอด
นี่ครับ ตัวนี้ละลายไวในการคนแล้วก็คนแป๊บเดียวก็พอครับก็คือมันน่าจะละลายแล้วปลดปล่อยหมดละเราไปทดสอบตัวอย่างที่สามก็คือของ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์
ใช่ครับโอเคครับผม
ลองเลยครับ
รู้สึกคนนานกว่าตัวที่สอง
อืม ค่อนข้างละลายช้ากว่าตัวที่สอง
อ่าเดี๋ยวพอละ
น่าจะได้แล้วนะครับ
ครับครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบของเราเองครับของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดไฟดู เป็นไงบ้างครับอันนี้ถือว่ายังไม่ละลายมากนะครับถ้าเกิดมันละลายดีกว่านี้มันก็คงจะน่าจะสว่างกว่านี้คืออันนี้เราเอาเบื้องต้นก่อนประมาณนี้นะครับพัตเตอร์คิดว่าไงครับ
อืม ค่อนข้างจะสว่างกว่าสองตัวแรกเยอะมากเลยครับ
ครับผม
อืมแปลว่าตัวของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เนี่ยค่อนข้างจะ มีธาตุอาหารเยอะกว่า
ครับผมก็เป็นในเรื่องของการปลดปล่อยธาตุอาหารเรื่อยๆช้าๆให้พืชได้กินได้นานๆนะครับก็คือธาตุอาหาร ที่มันมีก็จะแสดงตามไฟประมาณนี้เลยโอเคครับ
อันเดี๋ยวเราลองสองตัวที่เหลือเลย
โอเคครับ
โอเค
ว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้เนื้อจะค่อนข้างสีดำหน่อย
น่าจะใกล้เคียงกับตัวอื่นแล้วนะ
นี่ครับ
โอเค
โอเคยังครับอ่ะเรามาทดสอบตัวอย่างที่สี่กันนะครับ ตัวนี้ก็อ่ะมันยังไม่ค่อยละลายมาก โอ้ตัวนี้สว่างสว่างมากเลยตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุปรับปรุงดินเนื้อสีดำประมาณนี้ครับแล้วก็ในราคาท้องตลาดมันก็ค่อนข้างจะสูงขึ้นมานิดนึงสำหรับตัวอย่างครับตัวนี้ก็จะ
อืม อืม
ราคา แพงกว่าสามตัวแรกอันนี้คือไม่บอกราคาแต่ก็คือตัวนี้จะเป็นเกรดที่ดีกว่ากว่าสามตัวแรกนิดนึงประมาณนี้ครับ
ก็จะราคาท้องตลาดก็จะสูงกว่า
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเรามาลองตัวสุดท้ายครับกัน
ครับลองตัวสุดท้ายกันดูแล้วกันครับ ไงบ้างครับ
ตัวนี้ก็ค่อนข้างละลายเร็วนะ
อ่าโอเคละ
โอเค
ลองทดสอบดูนะครับ
อือหือ
เห็นอยู่นิดนึงอ่าลองอีกสักพักหนึ่ง ปริมาณที่เท่ากันนะครับราคาไล่ๆกัน
อ่ะลองอีกรอบครับ
อ่าแต่ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือละลายดีแล้วเนาะจิ้มลงนี่เหมือนรู้สึกเป็นดินละ อ่าประมาณนี้นะครับ
อืม ตัวนี้สว่างน้อยกว่าเพื่อนเลย
ครับผม ครับผม
ครับจากการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสารปรับปรุงดินหรือว่าวัสดุปรับปรุงดินแต่ละตัวเนี่ยจะ มีธาตุอาหารที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ สังเกตได้จากหลอดไฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใน สี่ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม และ ห้า ตัวนี้นะครับ จะเรทราคาค่อนข้างใกล้เคียงกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะมีเรทราคาที่อัพขึ้นมาค่อนข้างจะจะมากกว่าพอสมควรเลยเนาะ
ครับจะมากกว่าครับมากกว่า
ก็จะสังเกตได้จากธาตุอาหารที่ที่ทางโรงงานนั้นๆเขาใส่มาให้นะครับ
ครับผม
ครับสำหรับ ท่านไหนที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัววัสดุปรับปรุงดินของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ นะครับ หรือท่านไหนที่ต้องการซื้อหรือว่าอยากได้มาทดลองใช้เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเกษตรใกล้บ้านท่านเลยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้เราจบการทดลองเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปสัมภาษณ์เกษตรกรท่านไหน หรือว่าจะมีการทดลองอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมอีก ติดตามพวกเราได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ